สวัสดีครับ พบกับเตเต้ ลำเพลิน OFFICIAL ครับพี่น้อง <coughs> มื้อนี้อยู่ ตลาดเมืองทองเจริญศรี อุดรธานี เริ่ม 2 ทุ่มเป็นต้นไปเด้อพี่น้องเด้อ เวทีของเรา ขึ้นฉากแล้วพี่น้อง ขึ้นฉาก ขึ้นจอ สถานที่กว้างมาก สถานที่กว้างๆ พี่น้อง ท้องฟ้าปลอดโปร่ง ไปเบิ่งทางพู้น เพิ่นนั่งโสหยังกัน พ่อกรรชัย เบียร์
ฝากมาถ่ายเด้อ เดี๋ยวก็เมา ฝากมาถ่ายเดี๋ยวก็เมา เดี๋ยวบ่ได้ถ่าย
ผู้เห็นละอยากสาธุเลยว่ะ ผู้ไก่เจียว
โอ้ย
เอาไปเดียวก็ 2 เดือน
เกียงเห็ด
แน่ ไปจัดแล้ว
ขอกระชันไหม โซฟานี่สิไปจัดกัน
บัตรจักบาทพ่อ
120
บัตร 120 บัตร 120 บาทเด้อพี่น้องเด้อ บัตรหน้างาน 120 บาท ตลาดเมืองทองเจริญศรี อุดรธานี บัตรหน้างาน 120 บาท เริ่ม 2 ทุ่มเป็นต้นไป ตอนนี้มีกะลงของแล้วพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นขึ้นฉากแป๊บเดียวเด้อพี่น้อง ขึ้นฉากแป๊บเดียว ขึ้นฉากขึ้นไฟแล้วก็สิแล้ว ประมาณชั่วโมงหนึ่ง อีกชั่วโมงหนึ่งก็แล้ว ก็สิได้เช็คซาวด์ <coughs> กว้างแฮงพู้น มีสาดแล้ว สะดวกสบายพี่น้อง หม่องจอดรถบ่อึดบ่อยาก หม่องจอดรถก็หลาย อยู่ในเมืองพร้อม ไปเบิ่งหลังเวทีเป็นจั่งใดแหน่ โอ้ พ่อกรรชัย กินข้าวแล้วบ่
เรียบร้อยแล้วมาได้กินข้าวแล้วเนี่ย
อืม
เอ้ยว่าจะมาเก็บภาพบรรยากาศ
ไป หลังเวทีตอนนี้ก็ตากชุดตากหยังแล้วพี่น้อง เอาชุดออกมาย้ายแล้ว
อาบน้ำไป
บ่ หาหม้องอาบน้ำบ่ทันพ้ออยู่นี่
ทำไปอาบพุ่นไปอาบปะ
อาบไส
พุ่นเห็นยังไปทางพุ่นว่าอาบก็ได้ของฮอน ต้นนะเด้อ
ไปก่อนโลด คือบ่ไปก่อนโลด ท่าเฮ็ดหยัง อันนี้ขนพี่น้อง ขนก็จะเสร็จแล้ว บัตรหน้างาน 120 บาท ผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกลมาให้กำลังใจสาวน้อยแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง มื้อเล่นอยู่ อั่น สกลบ่ แม่นแม่น มื้อเล่นสกล พรุ่งนี้อยู่ที่สกล สกลอุดรก็บ่ไกลดอก อันนี้รถไฟพี่น้อง รถไฟมาจอดแล้วก็สิลงไฟบัด สถานที่กว้างขวาง หม้องจอดรถก็บ่อึด หน้างานก็กว้าง บ่อึดแต่หม้องอยู่ บัตรก็120 บาท เล่นในเมืองสะดวกสบายพร้อมพี่น้อง รถแอดมิน รถตู้แอดมิน เริ่ม 2 ทุ่มเด้อพี่น้องมื้อนี้ 2 ทุ่มเป็นต้นไป เราก็ย่างไปนี่ล่ะ พ้อแต่อ้ายฮอดดี้พี่น้อง โอ๊ย ไปไสก็ดาย เลาไปนั่งสัมภาษณ์
หนูเงินเดือนหนูออกก็คือช้างสองนะลูก ช้างเชือกที่สองนะลูก
มาเบิ่ง
มาได้นั่งถ่ายดีแท้ เบิ่งอิหยัง
กอหญ้าดิ
น้องกอหญ้า
กอหญ้าชื่อนางชื่อว่ากอหญ้า
อันนี้ช้างอ่ะ
ชื่อในวงการชื่อกอหญ้า
ชื่ออยู่บ้าน
ชื่ออีหลี ชื่ออีหลีพ่อแม่ตั้งให้ชื่อไอ้ช้าง
เนี่ยคือว่าเป็นเสียงเดียวกันแท้ มันแม่นล่ะติสู
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ อย่าไปเชื่อนะคะทุกคนเพราะเขาอะ
หนูซื้อแม่บอก
แดนเซอร์ตัวตึงเดะนี่
เขาคือคนหัว
หนูซื้อแม่บอก
เสื้อตัวตึง
แดนเซอร์ตัวตึงนะ
แต่ว่าเมื่อบ้านเขาเอิ้นบักเบิ่มบักเบิ่มแม่น
ผมเบิ่ม
ไอ้ช้างตั่ว
ใช่ค่ะ
พี่ช้าง พี่ช้าง อยู่บ้านเขาเอิ้น
สอง พี่ช้างครับ พี่สอง
อย่ามากลัวไปหาขนมาให้ฉัน
ไอ้หนูคนหนูก็มีค่ะ
เออ
ขนขานั่นหลกใส่กันบ่พอ
ตา
คนคารถใส่กับพ่อเลยเหรอลูก
มันบ่สอดติยามใส่ถุงน่องเอ้า
แม่มันมาขนหนูมันไม่ได้ยาวขนาดเพราะขนหนูไม่ได้แหลม
อ๋อ อ๋อ โอเคโอเค
มันเป็นขนบาง
อ๋อ
คนบางแบบผู้หญิงใช่ไหม คนบางแบบผู้หญิงนะบ่จักสิเทื่อก็ได้
โอ้ วันเถาะ
เคยได้ยินไหมสนามบินมาหอน
เอา
ยามใส่ถุงน่องมันก็เลยบ่สอดวันเถาะ
ว่าเรา เพราะว่าเราอ่ะ
ผมเขายาวปานนี้เนาะสู้ก็ไปว่าให้เขาเนาะ
เออขนยาวหรือเปล่า
เออ ผู้หญิงกะด้อกะเดี้ย
หนูแล้วผมบนหัว หัวหนูบางไหม
ผู้หญิงคักปานนี้ก็ยังสิไปหาว่าให้เขาอยู่
อืม
ถ้าอ้ายเบิ่งคักๆก็ยังว่าผู้หญิงเนาะ
ข้อยเหลียวมาแต่ไกลไกลข้อยแม่นหนุ่มเพื่อชีวิต
ว่าแม่นอั่น
ไอ้หนุ่มเพื่อชีวิต
ว่าแม่นอั่น
ลูก
วงคาราบาว
ลูกเดินดูสิ
ก่อนเธอยังเสร็จ
เร็วพ่อฮอตดีจะส่งเข้าประกวดแล้วลูก
ก็ไม่ได้หนึ่งอ่ะ แค่สองก้านหรือสามอ่ะ
จะเอาอะไรนักหนา มาดูสิว่า
โอเคครับพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ